สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอย มัดรวมนะคะสี่นอยในงวดของวันที่ สิบสี่ นะคะ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะน้องแอดก็มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียวสำหรับสูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ กดติดตามทางช่องด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะพี่ๆสำหรับแนวทางนะคะของเมื่อวานนี้นะคะ สรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะคะพี่ๆก่อนมารับชมแนวทางวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็ตัวเด่นของเรามาสองตัวอีกแล้วนะคะ ไม่ได้หลุดนะคะพี่ๆวิ่งรูดเม็ดเดียวที่สี่นะคะ เมื่อวานนี้สำหรับวิ่งรูดที่สี่ของเรามาเข้ารอบแรกหน่อยเฉพาะกิจนะคะหน่วยเฉพาะกิจมาสอง สี่นะคะพี่มาในชุดนี้ ส่วน สี่นะคะก็มาเข้ารอบพิเศษอีกนะคะพี่ๆเข้าสี่ศูนย์นะคะพี่ๆสายรูดวิ่งสี่เข้าไปในชุดเน้นนะคะน้องแอดเน้นให้นะคะสี่ศูนย์ โอ้ดูมาเบิ้ลนะคะเบิ้ลสองหน่วยเลยนะคะหนึ่งหนึ่งกับ สองสองนะคะหลังจากของงวดวันที่สิบสองเบิ้ลสี่สี่นะคะวันนี้ก็มาเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสองนะคะ ส่วนหลักสามเมื่อเอ่องวดที่แล้วนะคะเข้าสามหนึ่งนะคะท่านใดนำไปรูดวิ่งนะคะพี่ๆก็เข้าไปในตารางนะคะ ส่วนแนวทางที่เจาะเข้านะคะในตาราง มีสี่ มีแค่เด่นสี่กับสามนะคะแล้วก็ หนึ่งหนึ่งนะคะพี่ๆส่วนตัวอื่นนะคะหลุดไปก็ขออภัยด้วยนะคะหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะพี่ๆเดี๋ยวมาตามนะคะของวันที่ สิบสี่นะคะก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือน แนวทางตัวเลขทุกตัวนะคะได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบเราค่อยตามนะคะพี่ๆวันนี้ของเรานะคะ น้องแอดคำนวณสูตรออกมายังได้หนึ่งอยู่นะคะพี่ๆวันนี้ยังติดหนึ่งนะคะ หนึ่งจะมีอะไรบ้างนะคะ ในหนึ่งของเราวันนี้ก็จะมี สี่นะคะหนึ่งกับสี่วันนี้แต่น้องแอดให้วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะท่านใดชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะขอให้มาในตัว เน้นตัวเจาะนะคะเป็นตัวที่ น้องแอดชอบก็แล้วกันนะคะมาในตัวที่น้องแอดชอบ ในตารางนะคะก็จะมี หนึ่ง สี่ แปด เก้านะคะแล้วก็ หก หก ห้า นะคะพี่ๆท่านใดชอบนะคะ ในตารางของเรา เด่นก็จะเด่นที่ หนึ่งกับสี่นะคะ เน้นไปที่ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะพี่ๆสำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชค ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ พี่ๆท่านใดที่ดวงไม่เฮงไม่ปังนะคะ ลองสอบถามบ้านหลังนี้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านปังๆรวยๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ